เหยียบ เหยียบป๋าเหยียบ เอาป๋าคือพลันใส่เกียร์อยู่บัด <laughs> เออ โอ้บังโคนบุ่มเลยพี่น้องเลย โอ้เจ้าของคนว่านอนไอ้ ค่าอยู่นี่สองมือแล้วบ่เอาขึ้นซื่อๆว่าซั่นขี้ข้านเอาขึ้นว่าซั่น <laughs> ประชดชีวิต <laughs> มันค่าดีร้ายว่าซั่นแล้วว่า มันค่าอยู่นี่สักสองมือแล้วนอนเฝ้าเลยว่าซั่น <laughs> สุดยอดดีครับผมเอาขึ้นมา โอ้รถจับเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วข้าขวานข้าขวานอ๋อเพิ่นเอาขวานบิน เอา โอ้สูตรสลิงลูด สลิงลูดสลิงลูด เอาสวัสดีครับผมวันนี้กะบอบพอกันด้วยเก่านะครับ กับช่องเพทาย Channel นะครับ มาครับพี่น้องวันนี้มาชมคูโบต้า คูโบต้าดึงไอ้ ดึงฟอร์ดหกพันสิบนะครับพี่น้อง ตัวรุ่นนี้เป็นรุ่นหัวมุมนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นค่านนิวฮอลแลนด์นะพี่น้อง นี่ครับนี่ถามเพิ่นเพิ่นว่าค่าจะหลายมือแล้ว <laughs> สองสามมือแล้ว บ่ขึ้นจักเทื่อครับ ก็เลยถารถคันนี้มาดึง พอดีผมผ่านมาจอบมาพ่อพอดีครับผม ก็เลย ขอทายเพิ่นนะครับ
เฮ็ดกำลังมุ้ยเฮ็ด
ค่าจังมือแล้วตาเนี่ย
ฮะ
ค่าจังมือแล้วครับเนี่ย
ถ้าถ้าบ่ได้เฮ็ดมันจอดไว้ซื่อ
อ๋อจอดไว้ซื้อ
เออ ถ้าจอดไว้ซื่อเนี่ย
ค่าจอดไว้ซื้อบ่เอาขึ้นเนาะ
บ่ ถ้าแบบ แบบจะขุดงาน
นอนเฝ้าเอาบ่
บ่เผาแล้วก็นอนนี่นี่เงี้ยนี่นี่นี่แล้ว
อ๋อ อ๋อมันรูดบ่ครับเนี่ย
พูด
โอ้สลิงรูดพี่น้อง
จอดด้วย
ปรับหน้าสิครับเนี่ย
นะ
ปรับหน้าสิ
บ่แล้วไถนี่ไถนี่ละ
อ๋อ นี่ครับผม
เอ๊ะเอ๊ะเจ๊
จมสองล้อเลยนะครับ
รูปอ่ะ
โอ้ พอดีผ่านมาครับแต่ว่าเจ้าของมันมาค่ายนี่สองมือแล้วบ่เอาขึ้นมา <laughs> บ่เอาขึ้นก็นอนฝ่าไว้นี่แหล้ว <laughs> ครับผม เอาคูโบต้ามาดึงครับผมสลิงลูด ขึ้นง่ายว่าแล้ว นะครับผู้รู้ว่าคูโบต้ารุ่นใดนะครับนี่ น่าจะว่าแม่นรุ่นใหญ่นะพี่น้องเนาะนี่ครับเพราะว่ากระโปรงบ่มี อาจจะเป็น หันโบหกหากับเจ็ดหาแล้วพี่น้องนี่ ครับคูโบต้ารุ่น จักสิขึ้นบ่ขึ้นได้พี่น้องนี่ ก็ผมก็จะถ่ายจนกว่า เพิ่นสิเศร้านะพี่น้องเนาะ หาพี่น้องชมกันไปเรื่อยๆครับผม ค่าแก่กันแท้ครับนี่แหละครับอันตรายที่สุดเลยครับแก่กันแท้เนี่ย สำหรับรถไถ ค่าอะไรขึ้นยากครับผม นะครับถอดหางพร้อมไหมนี่ ถอดหางออกพร้อม ถ้ารถบ่ใหญ่อีหลีผมย่านดึงบ่ขึ้นอยู่ครับ ต้องใส่รถใหญ่ดึงครับมันยังจะขึ้น แน่นอนพี่น้อง เอาครับมึงมึงเพิ่นไปเรื่อยๆครับผมมาเพิ่นจะเฮ็ดจังได เพิ่นกำลังกลครับพี่น้อง <laughs> กำลังกลเอาดินเข้าไปห้อง ล่อมันนะครับผม โอ้พอดีผ่านมาครับผมมาตุละ ก็เลยเห็น ก็เลยเห็นเพิ่นกำลังสิดึงนะก็เลยจอด จอดมึง มันเป็นตะขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าสลิงมันหลุดก่อนครับเนี่ย เอารถไถมาดึงแต่ว่าอย่างหลังกับเบิดแล้วจะจะขึ้นบ่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันดึงขึ้นหม้อพร้อมพี่น้อง แต่ว่ามันก็น่าจะขึ้นอยู่แหละมันถอดหางออกเลยไหม มันนั่งเฝ้าหลัง โอ้ สุดยอดจริงๆ เป็นไงล่ะพี่น้อง จุดออกน้ำ <laughs> เนี่ยครับเพิ่นมาไถหน้าว่าจันเพิ่นว่า เนี่ยครับมันลมมันลม อ่าครับพี่น้องเดี๋ยวบานที่นี่พอมึงเพิ่นดึงกันรอบสองนะครับเมื่อกี้สลิงสลิงหลุด เนี่ยครับมันเลยบ่ขึ้น แต่ว่ารอบนี้ก็จักจะขึ้นบ่ขึ้นนะครับต้องมาลุ้นมาชมกันครับพี่น้อง โอ้ นอนเพิ่นว่านอนนอนเฝ้าอยู่สองมือว่าซั่น <laughs> มันฆ่าบ่ออกขึ้นซื่อๆแล้วเพิ่นว่า ประชดว่าซั่น มันฆ่าดีไรนอนเฝ้าแม่อยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า <laughs> ฮะ เมืองครับพี่น้อง ชมว่าจะขึ้นบ่ขึ้น ให้ใกล้กับบ่ได้ครับผมมันล่นมันล่นเฟรม เอาขึ้นวะ โอ้รถจับเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วขาขวานขาขวานอ๋อเพิ่นเอาขวานบิน อ๋อข้าไม่วิน ติดไม่วินติดสู่ครับผม เพิ่นบ่ได้เอาวินออก โอ้ขึ้นแล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าปัญหาในที่หางจะถอดทิมไว้นี่
ไม่เป็นไร
ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับผมหายห่วง โอ้ว่ามันสิบ่ขึ้นเว้ย มึงก็น่าค่าหนาของเอียงครับ อ๋อมัน อ๋อน่าจะเป็นไอ้ คาราโดแปดน็อตหรือเปล่า ค่าหนามันไหม
เอาเอาเจ้า เอาได้เลยบ่ พอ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 ได้ ตอนไปยกไปตัว
มึงบ่ชัดครับว่าข้านหนาของอย่างอาจจะเป็นคาราโดนะครับบ่เป็นคานนิ้วนะ
ไม่ออกก่อนพวกยังดอก
หรือบอกกับคานยี่ห้อได้กับบ่จักนะครับแต่ว่าบ่เป็นคานนิ้วแน่นอน
เออ พอบ่ต้องอันนั้น
นี่ครับขึ้นมาแล้วครับมึงโลดสภาพ <laughs> จนออกน้ำพี่น้อง โอ้โหดโพด นี่ครับรถแถวบ้านนะพี่น้องเนี่ยไหลแล้วไหลแล้ว เขาถอยมายังบัด อ๋อเห็นว่าล้อว่ามีดอกยางก็ขึ้นอยู่เด้อพี่น้อง อ๋อเพิ่นจะเอารถเพิ่นจะวนออกข้างผิดเลยพ่ท่าน คิดว่านะเพราะว่ามันไปทางบนบ่ได้แน่นอนครับติดถนน ไหลแล้วไหลแล้ว
ไหนลงไปลงมองมัน
<laughs> ลงหมองเก่าได้นะ อ๋อค่าโซวินทางพี่พี่น้องเพิ่นบ่ลืมเพิ่นบ่ได้เอาออก ใช้ตัวหัวจุกบ่ขาด <laughs> อ๋อนี่เป็นฟอร์ดนะครับผมฟอร์ดฟอร์ดรุ่นนี้มันเป็นเป็นเครื่องหกหกหนึ่งศูนย์นะครับเสื้อสูบไล่พี่น้อง แต่ว่าขั้นหนาจะเป็นของอย่างพวกนี้มันเป็น จี เอ ดี ที ผู้ใดอ่านออกอ่ะอ่านให้เป็นผมไม่ได้ครับพี่น้อง ซีรีส์ Ford New โฟร์ ดับเบิลยู ดี โอ้ ตัวนี้เป็นหกหกหนึ่งศูนย์ เสื้อสูบลาย ตัวชีเดียดนะครับตัวนี้รุ่นนี้เป็นเครื่องแปดหานะปั๊มเฮด ปั๊มเฮดครับตัวนี้ แรงอยู่นะรุ่นนี้นะครับผม แต่ว่าผมบ่มักส่งมันหวะ ส่งมันฉี่ไล่แล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่ากับเพื่อพูดถึงความแรงกะ คือเก่าแหละพี่น้อง แห้งคือเก่า ท้ายก็จะเป็นท้ายหนึ่งศูนย์นะครับผม โอ้เจ้าของคนว่านอนไอ้ ค่าอยู่นี่สองมือแล้วบ่เอาขึ้นซื่อๆว่าท่านขี้ข้านเอาขึ้นว่าท่าน <laughs> ประชดชีวิต <laughs> มึงค่าดีร้ายว่าท่านแล้วว่า มึงค่าอยู่นี่สักสองมือแล้วนอนเฝ้าเลยว่าท่าน <laughs> เอาพี่น้องติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่าคิดว่ามันไม่ยังเป็นหนาเป็นห่วงแล้วครับเพราะนาจะดึงเพราะนาจะดึงเวียงออกพี่เลยนะ ผมเดานะ โอ้แดดครับพี่น้องแดดพาเที่ยง เอาขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
สามารถเร็ว
นะครับดึงแล้วแล้วว่าเอา เหยียบ เหยียบฝาเหยียบ เอาฝาคือพลันใส่เกียร์อยู่บัด <laughs> เออ โอ้บังโคนบุ่มเลยพี่น้องเลย เออบ่ดึงไปอีกบัดเนี่ย เออเรียบร้อยแล้วครับบัด <laughs> เหลือแต่เอาหางขึ้นมาเนี่ยจะเอาหางขึ้นนั่นเลยบาดเนี่ย คุณครับหางอยู่นี่ขี้ตมพุ่น โอ้ตากระลุด
รถเขามีหางตรงกันละ รถเฝ้าขึ้นมันขึ้น เข้าเดี๋ยวแล้วเด้ อ๋ออ๋อเดี๋ยว
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับผม สำเร็จขึ้นสำเร็จพอดีครับผม โอ้
อันนี้ปล่อยเบรกก็ได้ มันไม่หาง
โฟมก็จังหวะผมมาพอพอดีเด็กการเลยพี่น้องขึ้นแล้วเรียบร้อย เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปไทยขั้นใดไปไทยอยู่ใสนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้ไหมครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ